ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาส่องอัปเดตแล้วก็ปั้นตัวใหม่กันนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเหมือนผมจะไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเออผมไม่สบายแล้วก็เออร้อนในนะครับพูดไม่ไหวจริง รอบนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ มีกิจกรรมบันไดงูโอ้ขอลองเล่นดูหน่อยดิ โอ้โหเอาบันไดงูเข้ามาในเกมก็ดูน่ารักดีนะ เอาชนะเหล่าคุกกี้ อันนี้มันคือจะให้เราวิ่งเหรอวะอ๋อนึกว่าทอยเฉย ขอทอยเฉยเถอะ ปึ๊บปึ๊บโอ้เป็นเบอร์สามโอ้น่ารักดีอ่ะ อันนี้ผมอยากให้เขาทำออกมานะ ผมจะได้เดินไหมเนี่ย โอเค ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มี mission สมบัติปริศนาก็คือ buff มานะครับสำหรับตัวสมบัตินกมันจู เฮ้ยแต่เป็นสมบัติที่มันอยู่มานานมากเลยนะสมบัติเนี้ย คือตอนที่ผมเล่น skill มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมจะต้องมันก็แค่เสกมาเฉยๆ อันนี้ไง ถ้าวิ่งโดยเฉยๆ โดยไม่ชนอะไรในระยะ สองเก้าเก้าศูนย์ พี เอ็กซ์ อ่าก็จะได้รับเยลลี่ใบไม้สันติภาพนะครับ มันก็ไม่ซับซ้อนอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็น combo กับสายไหมกับโคลเบอรี่นะครับ มาดูในส่วนของร้านค้ากันมีแพ็คอะไรแปลกๆไหมครับ อ๋ออันนี้แพ็คแบบ เน้นลูกบาศก์ไปเลย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วมีอันนี้ของใหม่ อ่า เอสคาโก้นะครับ รอบที่แล้วสเต็กผมยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราทำพร้อมกันสองตัวเลยดีกว่า let's go มาแล้วก็ดูโหมด Breakout ยังของเดิมอยู่นะครับ คือ Breakout รอบนี้เนี่ย ผมสารภาพตามตรงว่าหลังจากที่เราเล่นในคลิปแรกก่อนหน้านี้ไปมันแบบว่ามัน มันรีหา buff ยากอะ <laughs> มันไม่ค่อยตึงมือสักเท่าไหร่นะครับ รอบนี้เลยอาจจะได้ลงน้อยหน่อยนะครับ นี่ เนี่ยอันนี้ตอนนี้ขนาดผมได้ buff แบบฟูๆเลยนะ อันนี้คลิปนี้ผมไม่ได้ลงอยู่แล้ว ผมจะได้แต้มแค่ เก้าพันเก้าร้อย เองนะครับ เก้าพันเก้าร้อย เอง เนี่ยขอดูหน่อย ตอนนี้ top serv เนี่ยเขาไปเท่าไหร่แล้ว หกหมื่น นะครับ หกหมื่น เนี่ยเป็น stack เหรียญแล้วก็ stack เยลลี่นะครับ แล้วก็กิจกรรมมีอันนี้มาใหม่ custom run นะครับ น่าจะสักระยะแล้ว แล้วก็ปริศนา chapter ทู นะครับ ดูตู้กาชากันหน่อยดีกว่าครับ อันนี้สมบัติใหม่ตั้งแต่ patch ที่แล้ว แล้วก็ skin มีเอสคาโก้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีคลิปสุ่ม skin แบบว่ารวบสองตู้ไปเลยนะครับสำหรับเอสคาโก้กับสเต็กนะครับ น้องสเต็ก น้องสเต็ก จำชื่อมันถูกไหมเนี่ย มีชื่อเขียนไหม นี่น้องสเต็ก แล้วก็เอสคาโก้นะครับ เอสคาโก้เป็นชื่อที่จำยากสำหรับผมนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย อันนี้ก็ skin เยลลี่เซตใหม่นะครับ มา เดี๋ยวเราปลดตัวใหม่กันเลยดีกว่า เอาเป็น อ่า ตอนนี้เราขาดอยู่สองตัวนะครับ ผมมีตัวหรือไม่มีนะครับ ต้องใช้คริสตัลได้อยู่นะครับ มันมีสลับนะ แต่มันน่าจะยังสลับไม่ได้นะครับผม ขอลองดูหน่อยดิ ต้องใช้ตั๋ว ปึ๊บ อ๋อนี่ไงแต่สุดท้ายอ่ะผมก็ต้องเสียอยู่ดีอ่ะเนี่ยขอลองเปลี่ยนดูผมไม่เคยลองใช้ฟังก์ชันนี้เลย เนี่ยสุดท้ายใช้เพชรอยู่ดีเพราะว่าขั้นต่ำของผมยังมันยังไม่ถึงอยู่แล้วไงสลับไปก็ไม่ถึงก็เท่านั้นนะครับมา กดมาก่อนครับ จริงๆเวลาเราเติมพวกแพ็คอะครับที่มันได้คุกกี้พวกนี้มันจะกดให้เองเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเสียคริสตัลแบบนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวเอาตัว Escargo ก่อนนะครับ Escargo Escargo ใช้ความสามารถทุกๆสามสองแล้วก็กำจัดเป้าหมายตรงนี้เพิ่มมาเดี๋ยวไปลอง test skill กันหน่อยผมก็อยากเห็นยังไม่ได้ดูสองตัวเลยนะครับ อุ้ยเลเวลสี่ร้อยสี่ครับเออในรอบนี้เราดองมาสองตัวนี่เลเวลเราน่าจะสี่ร้อย สี่ร้อยหกมีลุ้นมั้ยวะ เลขถัดไปที่สวยๆเลขสี่สามสองกับสี่สี่สี่นะโอ้แล้วผมเป็นคนชอบตระกูลเลขสี่มากเลยอ่ะอุ้ยอัพอีกไหมเนี่ยอ๋อตกใจ <laughs> นึกว่าจะอัพอะไรขนาดนั้นน่ะแบบว่าเอ้ยมันก็ถี่เกินแคนดี้ขออนุญาตทีเดียวเต็ม ต่อมาคุกกี้สเต็กครับ สเต็กเนี่ยเป็นเยลลี่สเต็กกับเยลลี่รางวัลนำจับนะครับ ปึ๊บปึ๊บ มา level up อีกตัวผมว่าต้องอัพละเนี่ยสี่ร้อยห้าสเล็กอีกตั้งสองอันเจอกันสี่ร้อยหก โซเลเวลสี่ร้อยต้นต้นดีเลยไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะสัตว์เลี้ยงต่อครับ เยลลี่เปลือกหอยทากอัพเกรดมาครับ ชึบชึบชึบ โอ้ย potion อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่นึกว่าจะหมดแต่ potion สัตว์เลี้ยงผมใกล้จะหมดละ อาจจะต้องเริ่มตุนหาใหม่แอดสัตว์เลี้ยงเลเวลไม่อัพนะครับ แต่ตรงเนี้ยแหละตัวที่สองไม่ต้องอัพแน่อัพแน่นอนอัพแน่นอนยังไงก็อัพนะครับผมว่า ปึ๊บปึ๊บอัพชัวร์ ไม่อัพจริงเหรอเออไม่อัพนี่หน้าแตกนะครับตอนนี้เนี่ย potion ผมเริ่มจะขาดใกล้ๆแล้วเสียๆผมเอาของ สัตว์เลี้ยงไว้ก่อนนะครับครับทิ้งไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ ลูกบาศก์ ถึงแม้จะมีเยอะแต่ก็ถือว่าช่วยเก็บสะสม <laughs> อันนี้ก่อนตัวสมบัติพิเศษก่อนนะครับ แล้วก็โพสอ่ะผลิตไปเรื่อยเลย ชึบ อันนี้ผลิตมาครับ แล้วอันนี้ต่อ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ potion นะครับ ถัดมาเนี่ยผมอยากจะลอง skill ทั้งสองตัวว่าเอ้ยมันเป็น ยังไงบ้างนะครับแบบลูกเล่นแอนิเมชันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ตัดผลเนาะไม่มีอะไรมาก เฮ้ยขอเอ้ยยังไม่ได้ดูนี่เลยเมื่อกี้ผมว่าจะดูอยู่ คือตรงร้านอัญมณีทองคำ ร้านอัญมณีทองคำว่าเอ้ยมันมี skin อะไรให้แลกไหมเดี๋ยวผมจะเสียวลืมแลก แลกในคลิปไปเลยดีกว่า อัญมณีทองคำเรามีหมื่นอ๋อนี่ผมแลกไปแล้วก่อนอันนี้สายไหมอ่ะเหลืออยู่ อันแรกของสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วกันน่ารักดีนะครับพี่ลาบสายไหม มาดู skill กันดีกว่า เอาเอสคาโก้ก่อนนะครับผมอยากดูเอสคาโก้มาก เพราะว่าเนี่ยเนี่ยรอบนี้มันก็ธีมแบบว่าเป็นธีมนักทรงนักสืบอะไรเงี้ยมันน่าจะว้าวอยู่มั้ง อ่ะสัตว์เลี้ยงต่อนะครับ ดูหน่อยสิ เอสคาโก้เอสคาโก้เป็นคุณนายนะ แว็บแรกผมนึกว่าแบบว่า feel มันเหมือนทัฟเฟิลอย่างอุ้ยอันนี้คืออะไรโอ้ยเก็บพุ่งเก็บพุ่งอุ้ยเฮ้ยล่มล่มสายลับนาตาชา <laughs> เฮ้ย skill มันน่ารักอ่ะเออว่ะมันยิงเป็นล่มสายลับอย่างงี้ว่ะ <laughs> Kingsman เออไม่ใช่นาตาชา Kingsman เลยอ่ะ Kingsman เลยอ่ะ feel เหมือนนั้นเลยนะครับดีนะมันไม่มีแว่นกระหัตมาด้วย <laughs> เออโอ้น่ารักอ่ะน่ารักน่ารักนะครับ Kingsman นะ Kingsman นี่แล้วก็เนี่ยขอดู skill เล็กหน่อยดิ skill เล็ก skill เล็ก นี่นี่เอ้ยโอ้ skill เล็กก็บินโอ้โห skill เล็กก็ไม่เหมือนก็ feel ซากุระประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวถัดมาเนี่ยลองตัวสเต็กหน่อยผมอยากดูตัวสเต็กเหมือนกันครับ สเต็ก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 ก็คือตัวของ patch ที่แล้วนะครับ อ่า ไหนลองดูลูกพี่เราหน่อยดิ นี่ลูกพี่โอ้โหลูกพี่ฟันปึ๊บปึ๊บนี่อือหือหือหือ มีเนื้อไหมมีเนื้อไหมสเต็กก็ต้องมีเนื้อดิวะอย่ามีแต่มีดไม่มีเนื้อ <laughs> ไม่มีเนื้อว่ะขอดู skill เล็กหน่อยว่ามันจะยังไงได้บ้าง skill เล็กปุ๊บโอ้นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เนื้อโอ้เนื้อไปอยู่ skill เล็กเกมใจร้ายมากเลยนะ <laughs> ควรจะให้อยู่ skill ใหญ่มากกว่านะอาจจะไม่เป็นไรนะครับเขาดีไซน์มาแบบนี้นะประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ